เรามาเริ่มใหม่กันเลยนะครับ เมื่อกี้สัญญาณภาพหายไปนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะครับ มาต่อกันใหม่เลยนะครับ พอดีสัญญาณหลุดไป นะครับ มาต่อกันนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะครับ คิดว่า เมื่อกี้มันสัญญาณหลุดไปนะครับเดี๋ยวขอต่อ โอเค ต่อใหม่นะครับต่อใหม่ น่าจะโอเคนะครับ โอเคสัญญาณภาพเสียงโอเค มาต่อกันครับมาต่อกัน เมื่อกี้หลุดไป นะครับ ทวนนิดนึง หัวข้อวันนี้ก็คือขายของ3อย่าง นะครับขายของ3อย่างเนี้ย มีแต่รวยนะครับมีแต่รวย แล้วก็ ผมพูดไป3ข้อละ ถึงข้อที่4นะครับ ถึงข้อที่4ข้อ1ถึงข้อ3ถ้าใครมาทีหลังไปย้อนดูได้นะครับไปย้อนได้ ใน EP แรก <laughs> ใน EP แรกอันนี้ เป็น EP 2นะครับ EP แรกพอ ถึง3ผมขึ้นหัวข้อ4แล้วมันหลุดไปนะครับเดี๋ยวผมทวนหัวข้อที่4ให้ใหม่สำหรับ EP นี้ ส่วนคนที่มาทีหลัง ไม่ทัน นะครับ ข้อ1ข้อ3ให้ไปย้อนดูที่ EP 1นะครับ EP 1นี่สำคัญมากเลยนะครับและเป็นประโยชน์และผมให้ ตัวอย่างสินค้าด้วยเป็นไอเดียด้วย ให้ตัวอย่างสินค้าทำเงิน ได้แน่ๆ ผมบอกตัวอย่างสินค้าด้วยรับรองไม่ผิดหวังนะครับ พอมา EP นี้ เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วข้อ4ว่า ถ้าคุณขายแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย ให้คุณมีแพลตฟอร์ม ที่คุณเป็นผู้กำหนดนโยบายเองได้ด้วย เพราะเมื่อไหร่คุณกำหนดนโยบายเองได้ มันจะทุกอย่างมันจะ อิสระ แล้วคุณจะทำเงินได้อย่าง เรียกว่าทำเงินได้อย่างไม่มีข้อจำกัดงี้ดีกว่า ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย ขายของแบบอิสระจำนวนไม่จำกัดเงินเข้าไม่จำกัด นะครับ สวัสดีครับคุณเก๋ครับ ยินดีต้อนรับครับ แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณมากนะครับคุณเก๋ EP แรก ผมพูดไป3ข้อ มันแล้วหลุดไปนะครับผมเลยมาต่อ ep2 EP นี้นะครับ ถ้าใครมาทีหลังก็ไปย้อนที่ EP 1 ได้นะครับ ขอบคุณคุณเก๋มากนะครับที่ช่วยแชร์ นะครับขอบคุณครับ ข้อ4 EP นี้ พอถึง EP นี้ผมก็มาข้อ4นะครับ ข้อ4ถ้าใครขายของ ที่ คุณต้องทำตามนโยบายของเขาเช่นผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ Shopee หรือ Lazada เขาก็จะมีนโยบายต่างๆมันทำให้เราไม่สามารถ ขายได้อย่างอิสระ 100% แล้วมันจะทำให้เราปวดหัว ทำให้เราต้องกลับมาแก้ไข ทำให้เราต้อง เช่นเราเคยทำอะไรไว้ละ พอเขาเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยน นโยบายเปลี่ยน เงื่อนไข เช่นเรื่องขนส่ง เราเคยเซตค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วพอเขาเปลี่ยนเรื่องขนส่งปุ๊บ เราต้องมาแก้ใหม่ แก้ใหม่ แล้วต้องกลับไปแก้ในรายละเอียดสินค้าอีกทุกรายการอย่างเงี้ย มันทำให้เรา สิ้นเปลืองพลังงานมาก เราก็จะปวดหัวแล้วก็เหนื่อยหน่ายกับมัน แบบเนี้ย ถ้าใครเคยเจอแบบนี้คุณก็จะรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่ละมันไม่ work ละ แต่ ถ้าคุณยังต้องขายมันอยู่ขายกับเขาอยู่คุณก็ขายต่อไปได้นะครับไม่ได้บอกให้เลิกขายถ้ามันยังขายได้ก็โอเคคุณก็ขายเข้าไปอยู่ แต่ จะให้ดีที่สุด คุณต้องมีแพลตฟอร์ม ที่คุณเป็นผู้กำหนดนโยบายเอง แพลตฟอร์มนั้น ที่ผมจะบอกกำลังจะบอกคือ ถ้าคุณเป็นผู้กำหนดนโยบายเอง 100% มันจะเป็นหนทางเดียวที่คุณทำได้ก็คือคุณต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง นะครับ คุณมีเว็บไซต์ของตัวเองหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณมี domain name เป็นของตัวเอง นะครับมี .com แล้วคุณก็ถึงจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง แล้วก็คุณก็จะมีหน้าร้านของตัวเอง เมื่อคุณมีเว็บไซต์แล้วเป็นของตัวเองแล้วเบ็ดเสร็จ ตอนนั้นคุณก็จะ สามารถลงสินค้า ไม่มีข้อจำกัด ลงกี่ชิ้นก็ได้ ขายอะไรก็ได้ แล้วก็คุณเป็นคนกำหนดเองหมดเลยนะครับ ระบบขนส่ง การขนส่งส่งด้วยอะไรส่งด้วยขนส่งอะไร การตั้ง ชำระเงินแบบไหนเอาสิ่งที่เรา กำหนดเองได้หมดเลยนะครับ จะให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีตัดบัตรเครดิตรับ PayPal อะไรอย่างเงี้ย จะผ่อนชำระหรืออะไร คุณทำได้หมดเลย เห็นไหมครับ มันดีขนาดไหน นโยบายต่างๆ เช่น นโยบายการขนส่ง คุณจะ บอกว่าลูกจะส่งกี่วัน คุณก็กำหนดเองได้ คุณจะ มีระบบรับประกันกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ทำได้ คุณจะมีระบบ การ คืนเงินสินค้า คุณก็เป็นคนกำหนดเองได้หมดเลย เห็นไหมครับ มันดีแค่ไหน ยกเว้นอย่างเดียว ยกเว้นคือคุณต้องขายของที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ขายของที่ผิดกฎหมายและไม่ผิดลิขสิทธิ์แบบเนี้ย อย่าทำผิดกฎหมายและลิขสิทธิ์ ก็โอเค ที่เหลือคุณทำได้หมดเลย อันนี้คือ ที่ผมบอกคุณต้องมี ซึ่งผม มีเว็บไซต์แล้วผมถึงมาบอกได้ ผมทำแล้ว แล้วสุดท้าย เว็บไซต์นี่แหละ เป็นแหล่งที่สร้างเงิน มากที่สุด ขายของดีที่สุด แล้วลูกค้าเป็นของเราเอง ลูกค้าหลั่งไหลมาหาเราเอง เรา ดูแลลูกค้าอย่างเต็มร้อยเอง แล้วที่ผมบอกว่าผมในข้อ1ใน EP 1เนี่ย คือผมบอกว่าคุณ ต้องมีแบรนด์ แบรนด์ที่ดีคือหน้าคุณ เว็บไซต์คุณก็เอาหน้าคุณ เป็นแบรนด์ ในเว็บไซต์เลย แล้วเว็บไซต์ถ้าคุณไม่รู้ตั้งชื่อโดเมนอะไร ง่ายที่สุดชื่อเรา นะครับ ชื่อเราก็ได้นะครับ ชื่อเราเองเลยก็ได้นะครับ คุณเอาชื่อตัวเองเนี่ยจดเป็น domain name เป็น .com แล้วเอาหน้าตัวเองเนี่ยเป็นแบรนด์ ดีที่สุดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเว็บไซต์ผมจดมานานแล้ว เมื่อก่อนผมไม่ได้เอาหน้าผมเนี่ย มาอยู่บนเว็บไซต์บน cover page เมื่อก่อนผมไม่ได้เอาหน้าตัวเองขึ้น เพราะคิดว่าไม่อยากเอาหน้าตัวเองนะครับ แม้แต่เบอร์โทรตัวจริงผมก็ไม่ได้เอาใส่แบบเนี้ย เมื่อก่อนมันก็เลยทำให้เว็บไซต์ของผมมันไม่ค่อยดีนัก ลูกค้าก็ไม่เยอะ ไม่เยอะ แล้วก็ยังไม่บูม พอหลังๆเนี่ยผม รู้ว่าต้อง สร้างแบรนด์ที่ดีคือตัวเรา ผมก็เอาหน้าตัวเองเนี่ย ใส่ บน cover page เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์เลย แล้ว ช่องทางการติดต่อไม่ว่าเบอร์โทร Line Line ID อีเมล ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมเอาของจริงขึ้น บนหน้าแรกหมดเลย หลังจากนั้นไม่นาน นะเว็บไซต์เนี่ย คนก็เชื่อถือมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นขายดีมากขึ้นมากขึ้นลูกค้าเข้ามาเนี่ยมากขึ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมสังเกตดูว่า คนเข้ามาในเว็บผมเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ย เป็นพันคนนะครับวันวันเป็นพันคนเลยครับเข้ามาเว็บไซต์ จากเดิมเนี่ย คนที่หน้าเว็บไซต์ผมเนี่ย แค่หลัก ผมขายมาหลักปีก็หลักหมื่นเองนะครับประมาณ 2-3 หมื่น พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยผมเอารูปตัวเองเอาหน้าตัวเองขึ้นเนี่ย แล้วมันติด Google แล้วด้วย คนที่เข้ามาดูเว็บเนี่ย จากหลัก 20,000 กลายเป็น 40,000 50,000 ตอนนี้ ปัจจุบันนี้ 90,000 กว่า นะครับ ตอนนี้ 90,000 กว่าจะแสนละ คนที่เข้ามาเว็บผมเป็นแสนละ เห็นไหมครับ มันดีขนาดไหน นะครับ แล้วคนเข้ามาต่อวันเป็นพันคนนะครับเป็นพันคน แล้วสินค้ามันก็ขายได้เรื่อยๆขายได้ดี ดีต่อเนื่องดีมากๆอย่างเงี้ยครับ มันดีขนาดไหนนะครับ ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะครับมันจะดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ4นี้ผมแถมให้แล้วก็ มันสำคัญมาก คุณถ้าใครยังไม่มีเว็บไซต์ มีเว็บไซต์เลยนะครับผมการันตี ว่ามัน work และคุณต้องมีนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นถ้าใครขายของบนออนไลน์ ไม่ว่าขายแพลตฟอร์มไหนนะครับ ถ้าใครไม่มีเว็บไซต์ ไปสร้างเว็บไซต์ส่วนตัว นะครับจดเว็บไซต์จดโดเมนมีเว็บไซต์ส่วนตัว เลยนะครับแล้วคุณจะขายดีแน่นอนนะครับ แล้วถ้าใครยังไม่มีเว็บไซต์นะครับใครยังไม่มีเว็บไซต์ ผม มีคอร์สออนไลน์สอนการสร้างเว็บไซต์ ให้ มันจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่เคยรู้อะไรเลย เกี่ยวกับเว็บไซต์ผมสอนให้คุณ ตั้งแต่แรกเริ่มจนมีเว็บไซต์ ให้คุณจดโดเมนเป็นมีเว็บไซต์ได้มีหน้าร้านเป็นเอาสินค้าขึ้นขายเป็น ตั้งชื่อสินค้า การตั้งชื่อสินค้าการตั้งราคา การเซตค่าต่างๆ การเซตค่าขนส่งการเซตบัญชีผูกบัญชีตัดบัญชียังไงผมสอนหมด ทำเงินได้เลยเบ็ดเสร็จนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ นะครับ แล้วผมใช้บริการการทำเว็บไซต์เนี่ย กับแพลตฟอร์มที่ชื่อเทพช็อปนะครับเทพช็อปเนี่ยเขาให้บริการ ครบวงจรทางด้านเว็บไซต์นะครับ ผมก็ใช้บริการจากเทพช็อปอยู่นะครับ แล้วผมก็ มาสอน ให้คุณทำ นะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะไปทำเองก็ได้นะครับที่อยากจะเรียนรู้เองก็ทำได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะ ไม่เสียเวลาไม่อยากเสียเวลาไปลองผิดลองถูกไปงม และคนไม่เคยรู้เลยก็จะงงนะครับงงแล้วก็งมอีกนาน กว่าเว็บคุณจะติด Google ผมจะสอนด้วยนะครับว่าทำยังไงให้ติด Google เร็วนะครับผมก็จะบอกเทคนิคเพราะผมทำมานานแล้ว ผมบอกมาเลย นะครับ ใครไม่อยากจะไปเสียเวลาลองผิดลองถูกก็มาลงคอร์สออนไลน์กับผมได้ สร้างเว็บไซต์นะครับ จนคุณขายของบนเว็บไซต์เป็นทำเงินบนเว็บไซต์ได้ นะครับ คอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มมัน 9,900 บาทนะครับแต่ ถ้าใครดู ใน ไลฟ์นี้วันนี้เนี่ยผมจะให้ราคาพิเศษเหลือแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ คุณก็จะสามารถสร้างเว็บไซต์ ได้สำเร็จนะครับมีโดเมนเองสำเร็จนะครับแล้วก็ทำเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นแบบนี้ที่ผมให้เห็นนะครับไม่ใช่หน้าเว็บไซต์เป็นแบบนี้คอร์สนี้เป็นหน้านี้ครับที่ผมได้โชว์ให้เห็นนะครับตามหน้าจอนี้นะครับการสร้างเว็บไซต์ให้เป็นเครื่องผลิตเงิน 24 ชั่วโมงนะครับถ้าคุณมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง มันก็เปรียบว่าคุณมีเครื่องผลิตเงิน 24 ชั่วโมงนะครับมันทำเงินให้คุณ 24 ชั่วโมงจริงๆกลางคืนค่ำ คุณก็ไม่ต้องมานั่งขายเองนะครับเว็บไซต์นี้มันขายให้คุณ 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด นะครับ แล้วคุณไม่ต้องจ้างเซลล์ แล้วมันจะโอนเข้าบัญชีคุณเลย เองเลยลูกค้าสามารถสั่งซื้อกดเองเลย สั่งซื้อกดโอนเงินเข้าบัญชีคุณเรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะครับนี่คือเว็บไซต์ข้อดีของเว็บไซต์เห็นไหมครับ ถ้าคุณขายได้กลางคืนคุณนอนหลับคุณตื่นเช้ามาคุณก็เห็น message เห็น SMS เข้าบนมือถือคุณ เงินโอนเข้าแบบเนี้ยนะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็ สร้างเว็บไซต์กันมีเว็บไซต์ ถ้าใครยังไม่เป็นก็มาลงเรียนออนไลน์ของผมได้ผมจะสอนหมดเลยนะครับ การสร้างเว็บไซต์ให้เป็นเครื่องผลิตเงิน 24 ชั่วโมงนะครับ คอร์สนี้เหลือแค่ 2,900 จาก 9,900 นะครับผมสอนคุณหมดเลย นะครับ โอเคถ้าใครสนใจก็ ทักกันมาได้นะครับหรือจะ CF มานะครับหรือจะ inbox ทักมาภายหลังก็ได้นะครับ ผมก็ ยินดีสอนนะครับ ติดขัดยังไงผมก็สามารถที่จะ ให้คำ อธิบาย ได้ นะครับ ตลอดเวลานะครับถ้าใครมาลงเรียนกันนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับในไลน์นี้ในหัวข้อนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า สวัสดีครับคุณก้องนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับคุณก้อง ธนวัฒน์นะครับ ก็อยากจะบอกว่า ใครที่ ขายออนไลน์นะครับหรือใครที่ ขายแล้วหรือใครที่อยากจะเข้าออนไลน์ นะครับ ให้มาขายออนไลน์กันเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมจะบอกว่า ถ้าผมได้ยกตัวอย่างสินค้าไปใน EP 1 นะครับผมได้ให้ตัวอย่างสินค้า บางคนก็จะไปหาสินค้าที่ไหนใช่ไหมครับบางคนติดขัดว่าอ้าวแล้วจะไปหาสินค้าที่ไหน ผมเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนั้นผมก็ไม่รู้จะไปหาสินค้าที่ไหน นะครับผมก็หาสินค้าในประเทศหาสินค้าใกล้ตัวหาสินค้า ใกล้บ้านไปหาสินค้าในห้างในร้านค้า หาสินค้าโอท็อป ผมก็เริ่มแบบนั้นก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ ผมเอาสินค้าจากเว็บไซต์ จากประเทศจีน เว็บไซต์นั้นชื่อ AliExpress นะครับเว็บไซต์นั้นชื่อ AliExpress นะครับ จริงๆแล้วผมก็ เคย เอาจากหลายๆเว็บนั่นแหละมาแล้ว นะครับผมทำมาหมดละ ทั้งเว็บในอเมริกาก็เคยเว็บจีน ก็มีหลายเว็บ ผมก็ได้ลองหลายๆเว็บมาแล้วเช่นเดียวกัน แต่ที่มัน work แล้วมัน work สำหรับผม ผมก็ ฟันธง AliExpress นี่แหละ มัน work ที่สุด ผมก็แนะนำ นะครับ แนะนำเลย ถ้าใครจะหาสินค้าให้ไปเว็บที่เว็บนี้ AliExpress แล้ว แรกๆผมก็ ขายแบบสต็อก ซื้อมาแล้วก็มาสต็อกแล้วมาขาย แล้วสุดท้ายปัจจุบันนี้ ผมขายแบบไม่ต้องสต็อก หรือที่เรียกว่าขายแบบ dropship นั่นเอง ปัจจุบันผมขายแบบ dropship แบบไม่สต็อก 100% เต็ม ทุกชิ้นบนเว็บไซต์ สินค้าผมบนเว็บไซต์เนี่ย มี หลาย ร้อยชิ้น หลายร้อยชิ้น ยังไม่ถึงพัน แต่ ทำเงินได้มากมาย ก็อย่างที่ผมบอก ในหัวข้อก่อนหน้านี้ ใครไม่ทันก็ไปย้อนฟังใน EP 1 นะครับ ผม ขายสินค้าที่มีราคาไง ผมไม่ได้ขายปริมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าผมก็ไม่จำเป็นต้องหามากมาย เพราะว่าผมไม่ได้ขยันหาสินค้าเยอะๆ ไม่ได้ขยันหาสินค้า บ่อยๆ แต่ก็ต้องหาสินค้าอยู่นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปหาให้มันเยอะๆ บางคนโอ้ขายเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้น แต่ ขาย ราคาถูกๆกำไรชิ้นละไม่กี่บาท แบบนั้นเหนื่อยนะครับ แบบนั้นเหนื่อย ซึ่งผม ไม่ใช่ สไตล์ผม แล้วผมก็ไม่เคยแนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับ ผมไม่นิยมขายสินค้าที่ ราคาถูก ผมนิยมขายสินค้าที่กำไรดีๆ แล้วขายดี เอางี้ดีกว่า แล้วก็ไม่ได้เน้นที่ยอดขาย แต่เน้นที่ยอดกำไร นะครับ ไม่เน้นยอดขาย แต่เน้นที่ยอดกำไรนะครับ ถ้าใครชอบแบบเนี้ย ในสไตล์ผมเนี่ย ก็ลอง ทำตามไอเดียผมได้นะครับ ที่ผมเล่ามาเนี่ยก็คือผมบอกว่ากำลังบอกว่า ผมทำ dropship 100% จากเว็บ AliExpress แล้วสุดท้ายเนี่ยผมมา dropship บนเว็บไซต์ส่วนตัวของผมเอง 100% แล้วมัน work ที่สุด มัน work ที่สุด ทำเงินได้ดีที่สุด กำไรดีมากๆ ไม่ต้องขายเยอะๆ ไม่ต้องขายวันละเป็นร้อยเป็นพันชิ้น นะครับ บางคนขายเป็นร้อยเป็นพันชิ้น แต่ต้องเสียเวลามานั่งแพ็คของ คุณคิดดูสิถ้าขาย100ชิ้นแล้วคุณแพ็คของเนี่ย คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ วันหนึ่งเผื่อคุณแพ็คไม่หมด ใช่ไหมครับ ถ้าคุณขายแบบ dropship คุณไม่ต้องแพ็คของเองด้วย แล้วคุณขายไม่จำเป็นต้องขายแบบจำนวนชิ้นเยอะๆ เน้น กำไรเยอะจำนวนชิ้นน้อย ดีกว่า เอาอย่างนั้นนะครับ ถ้าใครต้องการแบบนี้ ก็มาทำแนวผมแล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครสนใจ คอร์ส dropship ผมมีสอน เป็นคอร์สออนไลน์ เช่นเดียวกัน นะครับ dropship จากเว็บไซต์ AliExpress มาขายในเมืองไทย คุณจะขายเว็บไซต์ก็ได้ ขายบน Facebook ก็ได้ ขายบน Shopee ก็ได้ นะครับ หรือคุณจะมาขายออฟไลน์ก็ได้ เพราะเมื่อคุณทำ dropship เป็น คุณก็จะขาย คุณก็จะนำเข้าเป็นแล้ว นะครับ คุณจะนำเข้าเองเป็น คุณจะขายแบบสต็อกก็ได้ ไม่สต็อกก็ได้ ขายแบบ pre-order ก็ได้ ขายแบบ dropship ก็ได้ เห็นไหมครับมันหลากหลาย แล้วจะขายที่ไหนก็ได้ ขายในเมืองไทยก็ได้ขายในต่างประเทศก็ได้ขายต่างประเทศคุณก็ขายบนออนไลน์ขายบน eBay ก็ได้แบบนี้ เห็นไหมครับ มันดีขนาดไหน เมื่อคุณทำ dropship เป็น คุณจะเลือกขายที่ไหนเองได้หมดเลย แล้วผมก็จะ สอนคุณ บอกคุณด้วยว่าคุณไปขายที่ไหนได้บ้าง นะครับเพราะผมทำมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น eBay ไม่ว่าจะเป็น Shopee ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเว็บไซต์ นะครับ แต่ในคอร์สนี้ผมสอนให้คุณ นำเข้าแบบ dropship นะครับนำเข้าแบบ dropship เมื่อคุณ dropship เป็นนำเข้าเป็น แบบไม่สต็อก คุณก็สามารถที่จะเอาสินค้าขึ้น ขาย ที่แพลตฟอร์มไหนก็ได้ เห็นไหมครับ ดีไหม คอร์สนี้เนี่ยราคาเต็ม 9,900 นะครับ ถ้าใครสนใจในวันนี้ผมให้ราคาพิเศษเหลือ 4,990 บาทเท่านั้น คุณก็ จะทำ dropship เป็นนะครับ ก็สรุปว่า คุณ มีอาชีพ แล้วก็หาสินค้า มาขาย บนออนไลน์แบบ dropship นะครับสำเร็จ เมื่อคุณมีเว็บไซต์ และคุณทำ dropship จาก AliExpress คุณก็มีแหล่งสินค้าคุณก็ไปขึ้นขายบนเว็บไซต์มันก็ครบวงจรนะครับครบวงจร สำเร็จเลยนะครับ ก็ ทวนนะครับ คอร์สออนไลน์แรกก็คือการสร้างเว็บไซต์ การสร้างเว็บไซต์ จาก 9,900 ลดเหลือ 2,900 เท่านั้น แล้วก็คอร์ส dropship จาก 9,900 เหลือ 4,990 เท่านั้นนะครับ2คอร์สเนี่ยลดแล้วมันก็ประมาณ เกือบ 8,000 นะครับเกือบ 8,000 ถ้าใครซื้อ2คอร์สนะครับ เมื่อกี้2คอร์สแยกกันเนี่ยมันเกือบ 8,000 ถ้าใครซื้อ2คอร์ส ผม ให้ราคาพิเศษเหลือ 5,900 เท่านั้น2คอร์ส 5,900 ได้ทั้งคอร์ส เว็บไซต์ และคอร์ส dropship เลย ก็เท่ากับว่าสมบูรณ์แบบ ครบเลย คุณมีแหล่งสินค้า แล้วคุณทำ dropship เป็นแล้วคุณก็เอาไปขายเว็บไซต์ ได้ก็เท่ากับว่าคุณ มีเครื่องผลิตเงิน24ชั่วโมงสำเร็จคุณก็มีอาชีพออนไลน์สำเร็จนะครับ โอเค นะครับก็ ทักกันมาได้เลยนะครับหรือ CF มาได้เลยนะครับ CF ใต้คอมเมนต์นี้ หรือจะทักใน inbox ก็ได้นะครับว่าสนใจเรียนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ